โอ้น่ารักจังเครื่องตัวนี้
เราก็ทำระบบมันเหมือนก็
อ้าวโอ้โห น่า
นิ่ม
โอ้ดูคันชักเขา ระบบเดียวกันกับรถเกี่ยวข้าว
ใช่
ระบบเดียวกันเลย
ซ่อมบำรุงก็ง่ายโอ้นั่นไงเขาตัดไว้สวยเลยนะ
ยาก
อ๋อเอ
อ่าวันนี้หญ้าหญ้าบางหน่อยนะ
อ พ่อต้องไปถ่ายข้างหน้า ถ่ายไม่ได้ อันนี้ผู้หญิงก็ตัดได้นะพี่นะ
อะไรฮะ
ผู้หญิงก็ตัดได้เนาะ
ได้ผู้หญิงตัดได้ครับ
โอ้เขาจะรวมไว้ตรงตรงกลาง
ใช่มันเป็นร่องตรงกลาง
ร่องตรงกลางเลยเนาะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็เวลาเกี่ยวเราก็วาง
ใช่ครับฝาฝาทางไม้เข้าไปเลย ก็ถ้ามีหญ้าระยาว
อืม
เครื่องก็ตัดได้เด็กก็ตัดได้ครับไม่รู้จักใช้งานแล้ว
อืม
ถอยหลังก็ได้
หลังก็ได้
อ๋อมีเกียร์ถอยหลังด้วย
เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
อืม
ต้องเร่งเครื่องครับปกติสบายสบายครับใช่ครับ โอ้เดินหน้าครับไม่เดินครับ
เราก็ใส่ปกติเลยเกียร์เดินหน้า
ใช่ครับการถ่ายก็ครับ เดี๋ยวจะมีหกเกียร์เดินหน้าครับสองเกียร์ถอยหลังครับ
อ๋อ
ประหยัดครับประหยัด สบายกว่าเครื่องสะพายเยอะแยะครับ
เดินเกี่ยวสบายสบาย
ใช่ครับสบายสบาย
อืม
ถ้าหญ้าหนาๆก็จะเก็บม้วนขึ้นไปได้เลย
อ๋อค่ะ
สบายเลย
อ๋อ โอ้เขาทำหางให้มันไอ้นี่กันด้วยให้ให้มันมารวมตัวกันด้วยนั่นน่ะ อ๋อ
ถ้าบีบเร็วแล้วก็เลี้ยวเหมือนรถไถได้
ค่ะ เขามีกำเลี้ยวด้วยเหรอ
ใช่ครับเราเลี้ยวมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อค่ะเป็นเหมือนรถไถนาเดินตามเลย
ใช่ครับเหมือนรถไถนาเดินตามเราเลย
อ๋อค่ะ จริงๆมันก็เหมือนรถไถเดินนาเดินตามที่เป็นพวก โอ้โห
อะไรนะครับ
คันชักโคตรแข็งแรงเลย
ครับ มันชักเหล็กเก้ามิลครับ
เออ ตัวเล็กนิดเดียวแต่แขนใหญ่
ครับ ทำเพื่อความสะดวกลูกค้าครับ
ๆอ๋อ
ใช่
รับรองอีกหลายปีเลยกว่าจะได้ถ่ายเปลี่ยนเนี่ย
ใช่
ถ่ายไหนอะโรตารี่เต็มโอ้สิ
อืมคันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
อะไรครับ
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสี่หมื่นแปดครับพร้อมใช้งาน
สี่หมื่นแปดพร้อมใช้งาน
ครับ เนี่ยยกไปเลยสี่หมื่นแปด
คือเซ็ตนี้เลย
ใช่ครับ
รับประกันอะไรไหมคะ
ประกันก็ไม่มีอะไรถ้าหากว่าไม่ไปชนตอไม้ตออะไรอยู่ตามไร่ตามนาเราก้อนหินอะไรเงี้ยพวกนี้จะไม่มีการสึกหรอเหมือนก็เหมือนรถเกี่ยวข้าวเราเช่ไหมครับเวลาเราไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเงี้ยอ่าไปชนตอชนอะไรมันก็มีการการเสียหาย
อ๋อค่ะ ค่ะอ๋ ค่ะ ก็คือพวกเครื่องพวกอะไรไม่ต้องเป็นห่วง
ใช่ไม่เป็นเครื่องเครื่องอะไรไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นห่วงเออไม่ดีเดี๋ยวผมวิ่งไปเปลี่ยนให้เลยเครื่องเอาตัวใหม่ไปเปลี่ยนเลย
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ไป
ก็คือเราเช็กพร้อมใช้สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับคือ
อยู่แล้ว
ใช่ครับ
สี่หมื่นแปดพัน บาท
ครับ
ค่ะ ได้เซตนี้ไปเลย
ใช่
อืม
เท่าไหร่นะสี่หมื่นแปดพันบาท
ใช่
ครับ
สี่หมื่นแปดพันบาทนี่แล้วค่าขนส่งอ่ะ
ค่าขนส่งก็มีต่างหากครับ
มีปัญหานะ
ครับ
เพราะว่าใกล้ไกล
ถ้าระยะร้อยกิโลนี่โอเคอยู่ครับ
ส่งได้เลยใช่ไหม
ส่งได้เลยครับ
ส่ง
พร้อมกับ
เจ้าของเป็นคนเหนือใจดีอยู่แล้วแหละ <chuckles> หนุ่มเหนือใจดีอยู่แล้ว โอ้ สี่หมื่นแปด นี่โอเคมากเลยนะเนี่ย เท่ากับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเลยนะเนี่ย
ครับ
แสดงว่าถ้าถ้าสมมติ
อยู่ที่นี่บ้านเกษตรพัฒนาครับตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่าน
ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ ฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์หกห้าครับ สี่หนึ่งเก้า แปดเก้าสี่หนึ่งครับ ทีมงานช่างเล็กครับผม
มาหา ค่ะ ทีมงานช่าง
ทีมงานช่าง
ตั้งให้ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตั้งให้
<laughs>
ครับ
จริงๆมันต้องมีชื่อรุ่นเขานะจะได้จำง่าย
ครับ
แล้วก็เว